วัดบุรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด มีพระพุทธรูปปางประทานพรสูงที่สุดในประเทศไทย พระนามว่า พระพุทธรัตนมงคลมหามุนี หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า หลวงพ่อใหญ่ องค์พระสร้างแบบศิลปะพื้นบ้าน บุด้วยกระเบื้องโมเสก เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด ดังปรากฏในคำขวัญจังหวัดว่า เรื่องนามพระสูงใหญ่ พุทธลักษณะมีความสูงผิดสัดส่วน สันนิษฐานว่าสร้างโดยช่างท้องถิ่น ด้วยแรงศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา มากกว่าความสวยงามขององค์พระ เมื่อมองจากระยะไกล จะเห็นท่ายืนเด่นเป็นสง่าคู่บ้านคู่เมือง และด้วยความสูงขององค์พระทำให้เกิดความเชื่อว่า การมากราบไหว้จะได้อานิสงส์สูงเทียมฟ้า จนมีคำกล่าวว่า ไหว้หลวงพ่อใหญ่ คิดทำอะไรก็สำเร็จ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย